One, two, three, come on!
Come on, come on.
เอ๊ะบานิก้าละฮะ
ครับยังมีเวลาจามกวางอยู่นะครับ ก่อนจะไปถึงสนาม
มาหวังก็ต้องพอ
สองสามไปได้ยัง
ได้กันยอกเลยถ้ามันเก่งมันถึงแบกได้
ยาก
สี่
เนี่ยครับขณะนี้เวลาประมาณเอาทุ่มนิดๆนะครับกำลังออกเดินทางครับเดียวเอาคัดกวางกันแล้วนะครับ กวางเก่งทั้งนั้นเลยครับ ของค่ายยังบบอกสำนักแต่ครับเดี๋ยวเราไปป้ากันดีบอลกวางครับ
ขายนี่ครับ
นี่ครับค่ายเนี่ยครับ ค่ายเนี่ยครับน้องเชษซุ่มมืดเลยนี่หน้ามาหันเลยครับ เออนี่แจ้งนี่แจ้งนี่แจ้งแล้วอันยิ้มคือกล้องได้ นี่แจ้งนี่แจ้ง นี่แจ้งนี่แจ้ง
แหมว่าไปเลย
กองกองผมครับกองของเขาครับ
พี่นะให้
กองของเขาครับ กองของเขาครับ
เอามาให้สองร้อย เอามาให้สองร้อย
เราแบ่งคนละสองร้อย
เออ
เออได้
ห้าสี่เอาสี่ร้อย เสียน้ำใจ
รอน่ะรอรอเพจนี่นะ
เจ็บลุ่มเจ็บบนเลย
เออเจ็บเจ็บบูนะ ไหนเดี๋ยวมือเอาละ
ปึ๊บ ปึ๊บแปดแปดครับแปดก็ได้ครับ
เอาเจ้ากวางว่ะ เอาต่อห้าสี่เอาสองร้อย
เน้นๆครับปึ๊บ ขออนุญาตถ่ายวิดีโอเต็มถ่ายหน้าเด้อ
เดี๋ยวมาบ้อง
สี่ร้อย
อ่านเกิน
อ่านเกินเนาะสี่ร้อยสี่ร้อยเออเป็นหกร้อย
เอาสี่ร้อย
สี่ร้อย
แปดร้อย ฮะ
ห้าสี่สี่ร้อย
สองร้อยเออพอเลยนะ
อ๋ออ่านเกินมาเดียวเนาะ
อ่า
เอาห้าสี่ต่อยังห้าสี่ต่อห้าสี่ ห้าสี่ต่อเอาสี่ร้อยนะห้าสี่ต่อห้าสี่
เออ จับปากพอดี
จับปากพอดี
มา เหมือนเอาม้วนไหนอ่ะม้วนไหนอ่ะม้วนไหนอ่ะ
เอา
เอาเอา
ห้าสี่แหลมสี่ร้อย
กดแล้วกดแล้วครับ
สี่ร้อย
กดแล้วกดแล้ว
ทำใจมูด้วยกันลองกันมั้ง เต้เนี่ยเนี่ยแหละ
เออเออ
สามสองต่อสามสอง
สามสอง
สามสองต่อพันเดียวสามสอง
เดี๋ยวเอาสามสองครับ
เออเฮ้ย ยาวไป
ถอยมาเอาเอาขาหัน มาขยับมา
ถอนไหม
ถอนมาถอนมา ออกไป ออกไปถอนมาถอนมาเล่นข้างอ่ะ
ถอยไหมถอยไหม
ถอนมาถอนมาถอยแบบนี้ระวังขานะเฮ้ย ยาวลึกขนาดนั้น
ถอดต้นเออเออเออ
ถอยต้นต้นต้น
เออมาเนี่ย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 นี่ นี่
เฉียดไปเฉียดมา
เนี่ยเออ
สามสองครับสามสองเดี๋ยวเอาสามสองครับมา เดี๋ยวเอาสามสองครับ
ไปเรื่อย
นอดไปเลยเลยครับ ขามีไหนซ้อขาซ้อแข้งซ้อขาไว้
น้องให้มาเจ็บมาโดนเลย
เจ็บครับ
เข้าหน่อยกัน
ไม่ได้ดีนะต้องโหต่อ
สามสอง
เอาไว้
สุดก่อน
เอาสองรอบสอง
สองที่เลย
ประหยัดนะครับ เอาเลยเต็มหน้าเต็มที่ครับผม
เลือกมันไปกูเสียวมันค้ำนะ
ตั้งแต่เลย
โอ้โหนั่นก็เล่นเล่นเลย
เงาเฮ้ย
เล่นเล่นเลย
ตาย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 
มันแล้วมัน
สองรอบสอง
ไปต่อ
อาจีโจ
จึ๊บ จึ๊บ
เฮ้ยข้างนี้
จึ๊บนี่จึ๊บทุกข้างจึ๊บทุกข้างจึ๊บทุกข้าง จึ๊บทุกข้างจึ๊บทุกข้าง
ต่อสามสอง
จึ๊บทุกข้างมา
แก้มเฮ้ย
เอาว่าเรื่องเน้นเขาเนาะหลวมไหมล่ะ
ไปไหมไปไหม ตอนนั้นเออข้างเนี้ยข้างเนี้ย โอ้ย
จึ๊บ
เออเร็วเฮ้ย
จึ๊บ
สองร้องไว้สองอ่ะ ตอนมันสั้นเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
สั้น
สอง
สั้น
จุ๊บ
บินแล้วบินใส่ลูก
พอปีกใส่แล้วพอปีกใส่แล้ว
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ จึ๊บ
เออมันกี่โมงจะตีเกี่ยวเลย กี่น้อยเดียวน่ะ
นี่มันเข้าบนลึกสักเลย
จึ๊บเออแลกกันเออนวดไปครับนวดไปครับ นวดข้างอย่างเดียวป้อ
เออเนี่ยมันมาโดนขากลาง มันสั้นเนาะ ได้กี่กำเดียวจะสุดก้อนแล้ว
สั้นแต่สั้นแต่
เดี๋ยวปีหน้าปีหน้าว่ากันไหมเนาะ
ตอนสำหรับความเก่ง สั้นเนี่ยมันชนะได้กับจบอ่ะ
ดีที่สองกำสุดก้อนเลยอ่ะ เออเฮ้ย
ถ้ามันยกเอาให้รอมันเล่น
ขากลางเฮ้ย เข้าขากลางแล้วเฮ้ย
เก่งแต่มันต้องว่าปิ๊กอ่ะ
ว่ายไปว่ายบนว่าเหรอ
เออจ้างเขาแล้วน่ะจ้างเขาแล้วน่ะ
ว่ายไปยังบนว่าเหรอ
มันต้องยุแหละมันต้องยุแหละ
ว่าย
เหนื่อยแล้ว
เออนั่นนะ
เจ้าซาบกี้นี่
วาหันครับวาหัน
กับหลังหันพอแล้ว
สนใจ
วาหัน
ก่อนสั้นอย่างมัน
แต่แต่
ไปหลังเนี่ยไม่ไปสนใจมันความเก่งถ้าบักเก่งจากนี่ก็ต้องเอามาเล่นนะ
ตามร่างจนขืบเดียวนะ
เนี่ยเอา เอาห้าสี่ต่อห้าสี่ต่อปัน
คือครบลูกวะ
ปันสองห้าสี่
ครึ่งครอบลูก
ไหลแล้วไหลเอาไหลเอาไหลเอา
มาเหมือนเดียวมันใส่มาขวาจะมันไป
เข้าละขาหลังก้มไปละ
เท่าครับยอมรับว่าเท่า
เสือลากหางเสือลากหาง
เข้าไปไหนมันมีกู
เข้าเขาจะเล่นได้อยู่อ่ะมันเปียกมันเอาคัด
เฮ้ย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 
มันไล่ซะแล้ว
ไปแล้ว
ไปไหนไปไหน
ไปไหนไปไหนไปไหนอ่ะครับสุดก่อนครับ ไปแล้ว
เปิดได้ฟื้นอยู่อ่ะ
อ่า
ถ้าตัวเอ็มกำเดียวไหวใส่กำเดียวก็
มันว่ายใส่เปิด
ถ้าไหวใส่กำเดียวก็นั่น อันนี้คือเปิดได้ฟื้นนิดหน่อยแล้ว
จึ๊บ ไปแล้วไปแล้วจึ๊บไหมจึ๊บไหมจึ๊บไหม จึ๊บไหมจึ๊บไหมจึ๊บไหม จึ๊บไหมเด้อจึ๊บไหมเด้อหมุนเลยครับหมุนเลยครับจึ๊บไหมครับ
กำเดียวนะ
เกี่ยวเดียวอ่าเกี่ยวครับชี้หลังมาได้แล้ว
เกี่ยวเดียว ขาไม่เลย
ต่อสองต่อสอง เออเนี่ยเออเนี่ย
เกี่ยวเดียวนะ
ต่อสามครับต่อสามต่อสาม
ผมสามร้อย
ต่อสามต่อสามต่อสาม
จุกจังเลย
เชียบเนี่ยผมมาจะร้องร้องหัวชี้ขา
จึ๊บเดียวครับมาปล่อยครับ
ปล่อยครับปล่อยครับ
ครับข้างกัน
กำเดียวนะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต่อเชฟต่อเชฟ
เลย
ต่อเชฟครับต่อเชฟต่อเชฟ ต่อเชฟครับต่อเชฟ
เด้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 
ไก่วัด
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
จีแล้วครับเดี๋ยวก่อน
ไหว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  ไหวย
อกวับ วับ วับ
แต่ว่า รู้นะครับ
ถ้าเป็นนักมวยลงมาโดนตบงอนนะเบย
เดี๋ยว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 ครับเดี๋ยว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 ครับ
ผมเล่นแค่นี้ผมไม่เล่น
นอกแล้วนอกแล้ว
นอกแล้วโอเคครับ
เล่นกับเขา
เล่นแค่คนเดียวครับเล่นคนเดียว
ไอ้ป้ามันก็ถ่ายไว้
ครับเรียบร้อยครับไอ้หน้าลึกครับ
กำกำกำเดี๋ยวไป
ไอ้หน้าลึกของค่ายครับ
ไหลไหลไฟหน่อย
เก็บของขันนอกด้วยครับ
ไอ้หน้าลึกของค่ายครับ ไปครับไอ้หน้าลึกของค่ายครับนี่